สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมอนสวัสดีเพื่อนๆนะจ้า
ดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้ตักขี้เลื่อยไว้ให้ลูกค้าค่ะ เราขายขี้เลื่อยด้วย
แล้วขี้เลื่อยเราลงได้กี่วันแล้วเว้ย
ลงได้ เลยค่ะ
4 วัน
5 วัน
5 วันแล้ว
โอ้ลงขี้เลื่อยได้5 วันเนาะเรา
ปกติลูกค้าเอาไป
ขี้เลื่อยเราต้องเก็บ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่นี่กว่าลูกค้าจะเอาไปกว่าจะทำตั้งท่าก็พอดีค่ะเกินอาทิตย์
ปรับ จริงๆขี้เลื่อยลงใหม่นะคะเพื่อนๆต้องเก็บไว้ประมาณ1 อาทิตย์เนาะก่อนที่จะทำนะไม่งั้นก้อนเห็ดเราจะเสียเยอะ
ไม่งั้นก็ต้องแบบว่าการนึ่งการอะไรก็จะค่อนข้างยากเนาะถ้าเกิดว่าขี้เลื่อยใหม่
อันนี้ก็มีเพื่อนๆเราเนาะที่เราเข้ากลุ่มกันก็มาแบ่งขี้เลื่อยกันไปใช้ ก็เราก็จะมีกลุ่มทำด้วยกันเนาะช่วยกัน คือเป็นการช่วยกันระหว่างกี่คนนะหลายคนเนาะที่เรามาทำเป็น
ก็ประมาณ 5 1 2 3 4 5 5พี่ตุนเนี่ย6 เรา
ห้าพี่ตูนหกเรา <laughs>
6 ฟาร์ม
ก็ อันไหนถ้าทำแล้วเห็ดได้เยอะเห็ดได้มากก็เอามาแบ่ง ปันกันขาย หรือไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะส่วนใหญ่ออกมาปุ๊บก็ขายกันหมด
รีบขายเองหมด
เพราะว่าเราก็เป็นร้านส่งเห็ดอีกร้านหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเราเอามาเรามันก็ต้อง ก็มีค่า ต้องลดลงไปหน่อยนึงแต่เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าให้เพื่อนๆเอาไปขายก่อน เหลือจากการขายแล้วเราก็มาช่วยกัน
ดอกเห็ดไม่มีตลาดไม่มีตัน
ไม่มี
ตลาดไม่ตัน
แต่ทำไม่ไหว
ต้องขายทุกวัน
ก็อันนี้กี่ถุงกี่ทำได้กี่ก้อนเนี่ยกี่ถุงเนี่ย
อันนี้40ถุงทำได้ 2,000 ก้อน ค่ะ
ต้องใกล้หน่อย
ทำได้ 2,000 ก้อนค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเอาแล้วอันนั้นจะตักไว้เผื่ออีกเจ้าหนึ่ง คนตักไม่ทันได้นับ
ก็ ของเราเองเราก็ยังไม่ได้ทำเนาะแผนเราจะทำเมื่อไหร่ดี
ของเราเองก็ รอแขวนหูหนูให้เสร็จก่อนสัก 3-4 วัน
ใช่ใช่ใช่เรามีโรงหูหนูที่ปรับปรุงใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแขวนหูหนูนะวันเนี้ยใช่ไหม วันนี้เราจะแขวนหูหนูกัน
ใช่ ร้อนร้อนร้อน
แม่จะสบายนะพี่ตุลนะ ถ้าจะสบายนะนั่งทำอ่ะ
บายมาก
<laughs>
บายอันนี้
บาย
ตักตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
เขาตักตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ ตักตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ อ้าวขี้เลื่อยทำได้ 2,000 ก้อนค่ อ้าว อันนี้หัวเชื้อ โอ้ เดี๋ยวหล่น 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 เต็มเลย
เชื้อเม็ดข้าวฟ่าง
ใช่